โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วแล้วก็ห่างหายจากไอ้พวกแมพ One Piece ไปนานพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า King of Sea กันนั่นเองนะครับนะ เอาล่ะไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับมาทำการกดหน้าเมนูขึ้นมานะครับนะถ้ามีโค้ดนะครับ ถ้าเกมนี้มีโค้ดผมก็จะแปะเอาไว้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับ อันแรกก็คือและผมรู้คืออะไรนั่นเป็นว่าที่ไว้เก็บผลปีศาจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นการที่อย่างเช่นผมเลเวล40ทุกคนผมก็ทำการกดไปที่10นะครับ ก็จะเป็นการบอกจุดฟาร์มของเรานะครับ เอาไหนวะ ไม่ขึ้นเหรอเอาใหม่ นี่ไงทุกคน มันก็เป็นการบอกจุดฟาร์มของเรานะครับ วิธีการปิดก็กดตรงนี้นะ ปิดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น status ของเรานะครับ เดี๋ยวก็ปิด แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร เป็นการ trade นะครับ น่าเป็นการ trade ผลปีศาจอะไรงี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตั้งค่าแล้ว อันนี้ก็เป็นแอตตี้นะครับ เอ้ยนี่เป็นแอตตี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ออกไงเนี่ย โอเค แล้วก็ ผลปีศาจในเกมนี้เราสามารถซื้อได้นะ จะซื้อหรือว่าลองจะใส่โค้ดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จุดสุ่มผลนะ ก็จะมีผลตามนี้นะครับ ชอบนะ ชอบนะ ชอบหน้าปกนะ เท่ดี เท่ดี ก็ผลปีศาจก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผลพาด้วยนะ ฟินิกก็มีนะครับ ว้าวครับ เอาล่ะแล้วผมจะมาลองใส่โค้ดกันละกันนะ ซึ่งโค้ดแรกผมใส่ไปเนี่ย ผมก็ลองมาแล้วก็ได้ คือผมก็ได้มีมาเป็นผลโอเปตนะครับ ผมมาลองใส่อีก2โค้ดนี้ละกันนะครับนะ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับ จะไปไอ้นาง ชึบ เอาเว้ย โอ้สีม่วง โอ้เกลือ สีม่วงอะไร เฮ้ยผลไฟเออไฟก็ไม่แย่นะ อันนี้อะไรอ่ะ ผล กาวิตี้ใช่ไหม <laughs> ลองกินดูแล้วกันนะครับ เอาเว้ย กูมากดกินไม่ได้อ่ะ บั๊กอ่ะ งั้นเก็บก่อนแล้วกัน อ๋อผล dark ทำไมเก็บในกูเลยเนี่ย อ๋อ อันนี้แมกมานึกว่าไฟ โอเค โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะส่วนวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆ ทำการรับ quest จากไอ้ตัวนี้ทำการรับ quest ไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ซื้อดาบนะ จะเป็นคาตานะเล่มนี้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าก็นั่นนะ ก็เท่ดีนะครับ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวลืม โทษ อ่ะ อารมณ์กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวคนก็จะแบบว่ารำคาญลูกตากัน โอ้ย ไปกินอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย โลกหมุนโคตรไว เหี้ย โลกหมุนไวไปบางทีอ่ะ เอาบอสไม่เกิดเหรอ เอาบอสมันตายหาไปแล้ว โอเค โอเค จะมาตีบอสเขาหน่อย บอสมันตายไปแล้ว แล้วก็นะครับตามเกาะนะมันก็จะมีกล่องสมบัติให้เราเก็บด้วยก็จะได้ตังมานะครับประมาณนี้นะครับ ไอ้ด้านบนนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่เอาไว้ลงดันเจียนนะครับ นี่ ผมไปละไกลน้อง <laughs> กูตายแน่ลงดันเจียนกูตายนะครับแต่ก็เป็นการลองนะครับ กูอะไร มาไอ้น้องพี่พร้อมแล้ว เลเวล43นะครับตัวดันเจียนนะโอ้โหยอดไปเลยนะครับ ตึงจริงเลย มอน5ตัว โอ้โหเหี้ย เว็บแรกกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยมันสแปมเกิดกู ไอ้เหี้ยมันสแปมเกิดกูเกิดไม่ได้เลย เย้แม่กูไม่เล่นแล้วกูออกแล้ว เกมไม่ดีผมลองเอาไอดีไก่มาสุ่มผลเล่นดีกว่านะว่าได้ผลอะไรนะครับ ไอ้น้อง ปึ๊บ แม่งเขียวอือเลยโอ้ได้ผลแดงมาแค่เดียวเองเหรอวะ แน่โอเปะ อีดอกเสือกซ้ำอีก <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เธอมีเหมือนกันใช่ไหมผลมันกากใช่ไหมเราอ่ะ <laughs> ผลมันกากใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ แก๊สเตอโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ผลนี้ก็เป็นคนเก็บเหมือนกันผลที่เขียวนะ โอเค เกลือแดกนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะส่วนใครที่อยากจะเล่นก็ผมก็จะแปะลิงก์แมปเนี้ยไว้ใต้ล่างเช่นเคยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกรุไอ้นางรัก